จ่อยทำอะไร
ฝานแตงค่ะ
โอ้ฝานแตงตำเลยตอนนี้
ตำแตงเด้อมื้อนี้
ตำนี่เลยติ
ตำนี่เลย
ตำนี่กินนี่เลยเห็นบ่แน่นอนอีหลีเจ้า
ซื้อเขามันบ่แซ่บ
ซื้อเขาบ่แซ่บแม่นบ่
เผ็ดจักหน่อย
โอ้ย เฮ็ดคืออยู่เฮือนเจ้าของเนาะ
เฮือนเจ้าของคักๆ นี่บ่แม่นอยู่เฮือนน้อยก็อยู่นี่เด้อ
แม่นบ่
มาอยู่โรงงานนี่หลายก็อยู่บ้านเด้อ
อยู่โรงงานหลายกว่าอยู่บ้านเนาะ คนเฮา เอ้ย ชีวิตเฮาเนาะ
ตื่นขึ้นก็อาบน้ำมาโลด ก็ไปนอน มาตั้งแต่เฮ็ด 4 ทุ่ม นอน 2 ชั่วโมงก็ได้มาโรงงาน
เออ
ฮักหลายฮักโรงงาน
เออ ตำแตงนี่ แกงเห็ดบ่นี่ แกงเห็ดเผาะบ่นี่
บ่เผาะแล้ว
แกงเห็ดเฟียง มันก็เห็ดเผาะแท้ อันนี้หยัง อูหน่อไม้ อ๋อ นี่อูหน่อไม้
หน่อไม้ อูหน่อไม้
อันนี้แกงจืดขึ้นหน้าแม่อองจ้ะนี่ อันนี้สิพาไปเบิ่งยายจ่อยตำบักแตงพี่น้อง
เผ็ดบ่นี่ แต่ว่าเผ็ดบ่ เผ็ดเนาะ เผ็ดเนาะ ตำแตงเนาะ
เผ็ดอยู่ดอก เขาให้มาจ่มยาม เขาไปจ่มยามเที่ยง เออ
บ่เฮ็ดหยังติ งานยังบ่ทัน มันด่อนถ่ายยูทูบอยู่นี่ล่ะติ
เอา เฮาเฮ็ดตอนเที่ยงบ่เกี่ยวกัน บ่ได้อยู่ไปยุ่งเวลาเพิ่นเนาะ
ใส่ชูรสอยู่ไส อีหมกเอามาแม่ บักนาว
ผงนัวอยู่ไส ผงนัวแม่มุก
เอ้า ใส่ชูรสบ่แซ่บ
ตัดบักนาวใส่บ่แม่จ่อย
โอ้ นาวก็หน่วยท้ออีหยัง
มีน้ำบ่นั่นน่ะ
นี่
ใส่ในลงไปนำบ่
บ่แล้ว
คือเห็นในแล่นลงอยู่ซั่นบ่หั่น
ลงไปโลด แซ่บ หลอกบ่มักสุก
ผงนัว
ชูรสนี่ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่น
ใส่น้อยก็แซ่บหลายคือเก่าบ่
ปลาแดกก็ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายก็เค็มปลาแดก
มันบ่ใส่หลายดอก แกมันเค็ม ตำบักแตง
โอ้ น้ำปลา
น้ำปลาเยาะ
กินยี่ห้อ
น้ำปลาแท้พุ้นเด้อ
โอ้ ยายจ่อยบ่ธรรมดาเด้อนี่
เออ แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ ถ้าแม่นกูออก ผู้ใดสิตำให้สู่กินนี่หมด
ไผวะ แม่มุกว่าบ่
ข่อย
โอ้ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง
ครับ
เอ้ย ตำแตงยายจ่อยไหม มีขนมจีนบ่นี่
มี
ขนมจีนก็มา
คนน้ำจีนไปซกเล็กอยู่ในกะมัง
เป็นตาจ่อยไปหน้าแต่เฮา
แม่น
บ่ผมเด้ เป็นตาจ่อยไปหน้า เป็นตาจ่อยขึ้น แซ่บบ่ เอาแซ่บจะได้คือใส่ปลาแดกต่อซั่น
ปลาแดกใส่บ่แซ่บเลยยังว่า ใส่ปลาแดกน้อยๆ ไป
โอ้ ยังขาดนัวต่อ น้ำปลาร้า เออ ยายจ่อยตำแตงพี่น้อง
พอแล้ว
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ไปส่ำนี้ก่อนเด้อครับ